สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้ก็ขึ้นภูมาคือเก่าแล้วเนาะค่ะเมื่อวานบ่ได้มาค่ะ เมื่อวานอาทิตย์เฮ็ดงานแล้วก็ฝนตกรินพร้อมค่ะ ค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารเด้อค่ะ ว่าสาวอังคารจะได้เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่จ้ามื้อนี้ค่ะ ค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกันเลยจ้า ไปกันเลยจ้า ดอกแรกแหกมันของสาวอังคารค่ะ เห็ดนาแลค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ สองดอกค่ะ เห็ดนาเขียวค่ะ เป็นเห็ดนาตระกูลก็เห็ดนาแลเนาะค่ะ นี่จะเป็นเห็ดนาเขียวค่ะ เห็ดน้ำหมากไอ เห็ดนาแลจ้ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดขาวดินจ้ะ ก็แดงค่ะ ดอกแรกแหกหมานของสาวอังคารค่ะเบิ่งดู มันเอิ้นหมู่มันหลายๆเด้อ เห็ดก็ดอกที่สองของสาวอังคารค่ะย่างตั้งว่าไก่ค่ะจะพอค่ะพี่น้องเอ้ยคนมาไต่แฮกหลายค่ะ เหลือตาเพิ่นเฮาจังใดเนาะ เห็ดขาวดินจ้ะ ก็ค่ะ ดอกที่สามของสาวอังคารค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็เหลืองค่ะ ก็เหลืองใหญ่ค่ะ แต่เพิ่นดอกบ่ใหญ่นะเพิ่นดอกน้อยค่ะ นี่ค่ะได้แต่ดอกค่ะขาเพิ่นคายข้างในพุ่นนะ บ่เป็นหยังนะคะเอาแต่ดอกนี่แล้วเนาะเอาขาก็ไว้เพิ่นเป็นเสื้อต่อเนาะค่ะ เป็นเห็ดกอแดงค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้อง งามอยู่จ้ะ เอาเทละดอกเทละจุ่มค่ะ เห็ดกอแดงจ้ะ ฝนก็ตกลิ้นแล้วจ้ะบ่ค่อยได้ถ่ายเบิดทุกดอกเนาะ บางครั้งก็บ่ได้ถ่ายตลอดค่ะเพราะว่าฝนตกดินแห้งค่ะ ตุ่มเห็ดกอแดงหน่อยอีกแล้วค่ะ ตุ่มเห็ดกอแดงค่ะแต่มันดอกหน่อยค่ะนี่ค่ะ เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นเห็ดกอแดง เห็ดขาวดิน เห็ดกอเหลืองใหญ่เห็ด ข่าเห็ด ไข่เห็ดไข่นี่บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็ ถือว่าได้หลายอยู่เนาะค่ะค่ะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในเด้อค่ะ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสุผู้สุคนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ สาวอังคารก็จะได้อวยลงเมือแล้วค่ะ ฝนตกรินค่ะ ตกตั้งแต่ตอนมาแล้วค่ะ ค่ะ สาวอังคารกลับแล้วค่ะ